พระพยอมฟันธงคนแห่นับถือครูกายแก้วคาดไม่เกินหนึ่งปีจะจางหายเหมือนจตุคามและส้มฉุนเตือนอย่าหลงคำไม่เชื่ออย่าลบหลู่แนะเชื่อไปศึกษาจนเกิดสติปัญญาจากกรณีที่มีผู้นับถือและศรัทธาและเชื่อกันว่าองค์ครูกายแก้วหรือบรมครูผู้เรืองเวทที่ช่วยประทานพรให้ประสบความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมาให้โชคลาภกับผู้ที่กราบไหว้บูชานอกจากนี้องค์ครูกายแก้วยังมีลักษณะคล้ายนกกระเวกสัตว์ในตำนานจากป่าหิมพานต์จึงเชื่อกันว่าหากบูชาจะช่วยให้เจรจาค้าขายสำเร็จหยิบจับสิ่งใดก็จะได้กำไรและร่ำรวยจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดสวนแก้วตำบลบางเลนอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามพระพยอมกัลยาโนในกรณีดังกล่าวโดยพระพยอมกล่าวว่ายอมรับว่าประเทศไทยความมั่นคงงดงามแต่ความแน่วแน่ในพระรัตนตรัยเริ่มแกว่งเห็นอะไรก็จะกราบไหว้ตั้งแต่จตุคามรามเทพไอ้ไข่ส้มฉุนมีการปั้นอวัยวะเพศตายายยังมากราบไหว้อยากฝากให้คนไทยมาดูที่วัดสวนแก้วสมัยพระพุทธเจ้าดับขันธ์ใหม่ๆยังไม่ได้ทำรูปปั้นพระพุทธเจ้าเรียนจนตรัสรู้เรียนสิบแปดศาสตร์เรียนในป่าอีกหกปีเขาเลยทำรูปเสมาเพื่อมากราบไหว้กระทรวงศึกษาธิการจึงนำรูปเสมามาเป็นโลโก้เพื่อให้กราบไหว้ความใฝ่รู้ไม่ใช่กราบรูปผีรูปคนรูปยักษ์รูปมารทำรูปปั้นตรีรัตนะเพื่อให้รู้ว่าคำสอนของพระองค์เหมือนศาสตราสามอันไว้ฟาดฟันกับโจรฉกรรจ์สามก๊กคือโลภโกรธและหลงต่อมาทำรูปธรรมจักรเพื่อบทขยี้ทุกข์ให้เหล่ามนุษย์สุดท้ายกราบไหว้พระพุทธองค์ในฐานะที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นแม้เป็นลูกกษัตริย์พระพยอมกล่าวส่วนรูปที่เขาปั้นความหมายลึกซึ้งสวยงามดูแล้วสบายตาสบายใจยุคสมัยนี้คนไทยเป็นแบบนี้อยากให้อาจารย์ที่เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์และหนักแน่นในพุทธศาสตร์ช่วยมาให้สติคนไทยอีกไม่นานจะได้เงินเป็นพันล้านหมื่นล้านจากครูกายแก้วเห็นมีการถ่ายทำรูปภาพครูกายแก้วเล็กๆใหญ่ๆเตรียมจำหน่ายกันแล้วใครไม่อยากเป็นเหยื่อความเชื่อนี้ไม่เกินหกเดือนถึงหนึ่งปีเดี๋ยวก็จะหายไปเหมือนจตุคามรามเทพไอ้ไข่และส้มฉุนถ้าภายในหกเดือนถึงหนึ่งปีตนจะไม่วิพากษ์วิจารณ์สายมูอีกต่อไปเป็นเรื่องของความเชื่ออาตมาไม่อยากไปทะเลาะกับคนที่มีความเชื่ออยากให้ศึกษากันไม่เชื่ออย่าลบหลู่แต่ถึงเชื่อก็ต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนว่าจะเชื่อผิดหรือถูกได้ผลหรือไม่มีผลตอบแทนเชื่อแล้วทุกข์ไม่เกิดเรื่องบูชายัญไม่รู้สรุปเป็นเทพหรือเป็นอะไรมาต้องการเรื่องหมาแมวบูชายัญอะไรก็อ้างเทพอยากให้คิดกันเอาเองอย่าไปหลงคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เชื่อแล้วต้องมีเหตุผลศึกษาข้อมูลนิสัยคนไทยเห็นอะไรก็ตีเป็นเลขเป็นหวยขอฝากสั้นๆไม่ว่าจะเชื่ออะไรก็ตามอย่าเชื่อแบบหัวปักหัวปั๊มเชื่อไปศึกษาไป จนเกิดสติปัญญาพระพยอมกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News Online อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ